การแข่งขันวอลเลย์บอลนักเรียนหญิงแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ครั้งนี้เป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราได้ครบทั้ง หก ทีมนะครับ ที่จะเข้าสู่การแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบที่ สอง ต่อไปนะครับ เดี๋ยวลองไปดูผลการแข่งขันของวันนี้ทั้ง สาม คู่กันนะครับ ไปเริ่มมาที่คู่แรกนะครับ กีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ พบกับทางด้านของกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีนะครับ โดยทางด้านของกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยก็อยู่ในชุดสีชมพูม่วงนั่นเองนะครับ แล้วก็ทางด้านของกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีเนี่ยก็อยู่ในเสื้อสีขาวนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเกมการแข่งขันค่อนข้างที่จะดุเดือดนะครับ แต่ว่ากีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยถือว่าวันนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดทีเดียวแล้วครับ จังหวะการขึ้นตบขึ้นบล็อกเนี่ยถือว่าทำได้อย่างสวยสดงดงาม perfect ทีเดียวครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ โดยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งทางด้านโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีเนี่ยก็พยายามจะแก้เกมสู้แล้วล่ะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันต้านทานไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เลยทำให้ทางด้านของกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดก็จะเข้าไปสู่รอบถัดไปนะครับ ไปอยู่ในสาย เอ เจอกับแชมป์เก่าอย่างกีฬานครนนท์วิทยา หก แล้วก็รวมไปถึงโรงเรียนวังจันทร์วิทยาที่เข้ารอบไปแล้วเมื่อวานนะครับ แล้วก็รวมไปถึงศูนย์กุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะดุเดือดทีเดียวแล้วครับ คู่ถัดมาครับเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนสารคามพิทยาคมนะครับ พบกับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสว่างวิทยา โดยโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสว่างวิทยาอยู่ในเสื้อสีเหลืองนะครับ ขณะที่สารคามพิทยาคมก็อยู่ในชุดสีดำแดงนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ถือว่าเป็นคู่เดือดประจำวันก็ว่าได้นะครับ ต้องสู้กันถึง ห้า เซต ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ พลิกไปพลิกมา สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าเฉือนกันจนถึงเซตที่ ห้า แล้วแต้มเนี่ยสูสีทุกเซตนะครับ เซตแรกเนี่ยเทศบาลหนึ่งสว่างวิทยาเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบสอง หลังจากนั้นเนี่ยสารคามพิทยาคมเองก็มาเร่งเครื่องพลิกกลับมานำนะครับ สองต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยขอเพียงเซตเดียวครับ สารคามพิทยาคมก็จะปิดเกมไปได้ แต่ปรากฏว่าในเซตที่สี่ เทศบาลหนึ่งสว่างวิทยามีฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ และก็สู้กันไปเนี่ยเกือบที่จะต้องบอกว่าเกือบจะแพ้ไปแล้ว แต่ก็กลับมาได้ เอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ตีเสมอเป็น สองต่อสอง เซต ต้องไปชิงกันในเซตที่ห้า และในเซตที่ห้านี่ก็เป็นทางด้านของสารคามพิทยาคมนะครับ ที่เอาชนะไปได้ สิบห้าต่อเก้า ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ และก็เป็นคู่สุดท้ายของรอบแรกนะครับโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสนะครับ ในชุดสีดำนะครับ ก็พบกับทางด้านของโรงเรียนกีฬาเทศบาลสองวัดสว่างคงคา คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของรอบแรก แล้วก็ต้องบอกว่าสู้กันได้สนุกทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนแล้วครับที่เข้ามาสร้างสีสัน แล้วก็ทำผลงานได้ประทับใจกองเชียร์สำหรับทางด้านของกีฬาเทศบาลสองวัดสว่างคงคานะครับ พยายามสู้อย่างเต็มที่ครับ แต่เจอความเก๋าของเทศบาลสามวัดชัยนาวาสที่เคยมาแข่ง ในการแข่งขันในรายการของแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เลยทำให้ต้านไม่ไหวจริงๆครับแพ้ไป สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด นะครับก็เลยทำให้ทางด้านเทศบาลสามวัดชัยนาวาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับซึ่งเทศบาลสามวัดชัยนาวาสเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานในรอบถัดไปก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยทีเดียวต้องไปเจอกับเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีบดินทร์เดชาสิงหเสนีและก็รวมไปถึงกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่นะครับสำหรับการแข่งขันในรอบต่อไปนะครับก็จะเริ่มวันจันทร์นี้แล้วนะครับสิบสี่กรกฎาคมเป็นกำลังใจให้กับทุกโรงเรียนที่เข้าแข่งขันกันด้วยนะครับ